สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเข้าสู่ช่องสไตล์บ่าววุธครับพี่น้อง คลิปนี้ครับสิมาทำการ ดักแมลงวันทองครับ ที่จะมาเจาะลูกแตงโมครับพี่น้อง แตงโมกำลัง เป็นลูกกำลังสีไว้ลูกครับพี่น้อง แมงวันทองหลายครับพี่น้องเดี๋ยว มันเจาะแล้วมันจะเสียหายครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้จะมาทำการ รีวิว กาวดักแมลงวันทองครับ แตงโมก็กำลังใหญ่พี่น้อง ก่อนที่แมลงวันสิมาเจาะครับพี่น้อง แมลงวันทองเจาะแล้วเลยลูกมันสิเบียดเบี้ยวครับพี่น้องลูกสิบ่สวยงามครับ นี่ครับ กระโดดไส้นี่แหละครับพี่น้องสเปรย์พี่น้อง สีด สีดใส่ขวดก็ได้พี่น้อง หรือว่าสีดใส่กระดาษที่เป็นสีเหลืองก็ได้พี่น้อง นี่แหละครับ กระดาษสั่งมา สิบแผ่นพี่น้อง เดี๋ยวสีไล่ ติดไปก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวทำการขึงเสือกครับพี่น้อง แล้วก็ห้อย กระดาษสีเหลืองไปตามสาย ที่เฮาขึงไปเนี่ยนะครับ โดยใส่ลวดพี่น้อง สอดกับหูเนี่ยก็ มาห้อยใส่เสือกครับ ห้อยเสร็จแล้วก็ จีก ตัวกระดาษตัวนี้ออกครับพี่น้อง แล้ว นี่มันจะเป็นกาวครับ จีกเอาเลยครับ โอเคครับ แขวนไปเรื่อยๆครับพี่น้องเพื่อละจะมาสุดไปเลยครับ แขวนเซฟเรียบร้อยก็ทำการซีดสเปรย์ใส่ครับพี่น้องนี่ เป็นกลิ่นหอมครับพี่น้อง สีดใส่เรียบร้อยครับ ไปดักแถวต้นม่วงก็ได้พี่น้อง มะม่วงกำลังสิเป็นหมากกำลังสีออกหมากนะครับ ไปแขวนใส่ตามต้นม่วงได้ครับ ราคาบ่แพงครับพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวสิเลาะเบิ้ง ที่บ่าววุฒิติดมาแล้วครับพี่น้องว่ามันมาจับเป็นยังครับ ถ้า มีแมลงวันทองหลายก็จับหลายพี่น้อง นี่เพิ่งแขวนครับพี่น้อง ผ่านมาว่างสองนาทีครับ นะ แมลงวันทองจับแล้วพี่น้องมาจับแล้ว นี่ครับ ตายทั้งตัวผู้ตัวแม่ครับพี่น้อง แสดงว่า แมลงวันทองหลายครับ นี่ก็เริ่มจับครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาคัดลูกแตงโมครับพี่น้อง ไว้ลูกแตงโมครับว่าเฮ็ดใดๆครับลูกมันที่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้มาทำการ ดักแมลงวันทองก่อนครับพี่น้อง โอ้มันนี่ลมแห้งครับพี่น้อง ปีเวิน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 เลย เริ่มมาจับลายแล้วครับ โอเคครับผมคลิปนี้ครับ พามา ชมการดักแมลงวันทองครับโดยใช้ กาวดักแมลงวันทองครับพี่น้องเนี่ย สีดปุ๊บถ้ามีมาปั๊บเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาไว้ลูกแตงโมครับพี่น้อง ไว้เฮ็ดจังใดแตงโมเฮาจังสีลูกใหญ่ครับไว้ลูกแตงโมครับ ติดตามต่อคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ